แยกร่วมบางกรวยคันที่สามศูนย์สิบพันเก้า
สามสองสี่ห้าสามเก้าไว้สองที่เกิดเหตุ สามสามสองสี่ห้าสามเก้าหนึ่งยี่สิบสองจุดเกิดเหตุสยามศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง ศูนย์สยามลงกันที่แปด
หนูบอกแล้วว่ามันคนละเคส
สองเคสนี่อันนี้ชัดเจนอันนู้นผู้ป่วยข้างใน
ขยับ แกบอกทาก็เป็นน้ำเหลืองเหลือง เหลืองเหลืองเหลืองแล้วมาใส พอเหลืองหมดเสร็จแล้วก็ออกมาใสอีก
ยาอะไรคะทาน
จะเหมือนเห็นเขาบอกว่าแก ไป นั่งบนรถไปได้กี่คนนะคะ
ไปเลื่อนรถ
อืม
แม่ทนหน่อยแม่ยกขาขึ้น
เลื่อนเลยก็ได้กำลังมูฟขึ้นรถอยู่ครับ
แม่ยกขาขึ้น
กำลังมูฟขึ้นรถอยู่
ใช่เบลมันไม่ถึงเดี๋ยวคุณยายจะตก
แม่ยกขาขึ้น
งองอไม่ได้ใช่ไหม
แม่ยกขาขึ้น ตรงไม่ได้ อ่ะอ่ะ โอเคอ่ะ
อ้าวเบลหาย
คุณยายกอดไว้อย่างนี้นะ
อ่ะทวนนิดนึงแม่ทวนนิดนึงนะนะ
เดี๋ยวขึ้นรถเดี๋ยวคลายให้นะครับ
อ่า
ทวนนิดนึงแม่ทวนนิด
กลัวกลัวคุณยายจะร่วงนะ
แม่จับไว้จับไว้จับมือมือจับมือไว้ แม่มือจับมือไว้
รับด้วยเดี๋ยวเสื้อนี่คือหัวออกอยู่ใช่ไหม
หัวออกพี่ พี่เจดเดินหลังยาวเลย
ศูนย์คันที่แปด สองคันที่แปด อาจารย์หนึ่งรายครับมีอาการชักและตอนนี้หยุดชักแล้วครับ เอสี่สามสองรู้เรื่องครับแต่รถคันที่แปดให้การช่วยเหลือนำบอยที่บ้านรอพอมานั่งเจ้าครับ แต่ว่าเรือสยามรถที่แปดสิบห้าผู้ป่วยชายหนึ่งรายเบื้องต้นมีการชัก แต่ตอนนี้หยุดชักคันที่แปดการช่วยเหลือนำส่งพระนั่งเก้าสยามศูนย์หนึ่งหนึ่งห้า
เตะเตะพี่ พี่เจหันหลัง โอเค <laughs> ขอบคุณค่ะ ขึ้นได้เลยค่ะ ไป ตามไปช่วยนะ อะไรนะ
อยากไปดูพยาบาล
พี่บอมว่าอะไรนะ ถ่ายแล้ว เสร็จแล้ว ศูนย์คันที่หนึ่งเปลี่ยน
สองเป็น
สิบห้าป่วยหญิงหนึ่งรายมีอาการอาเจียนอ่อนเพลียไม่มีแรงเบื้องต้นนำวยี่สิบห้ารอพอพระนั่งเก้าเวลานี้เปลี่ยน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะถึงโรงพยาบาลแล้วคนก่อน
เพิ่มเติมที่หนึ่งที่ห้าป่วยหญิงหนึ่งรายมีการอ่อนเพลีย
แม่คนนิดนึงนะ
เจียน ร่วมคันที่หนึ่งให้การช่วยเหลือนำส่งพนักเก้าเวลานี้สยามศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ด
ไม่หลุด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 
ศูนย์หนึ่งที่แปด สองเป็น หมายเลขหมายหนึ่งเจ็ดห้าหกเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดห้าหกเจ็ดหก จากรถที่แปดของผู้ป่วยยี่สิบสองรพพนักเก้า ทราบหนึ่งเจ็ดห้าหกเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดห้า เจ็ดหกสยามนนท์คันที่แปดของผู้ป่วยยี่สิบสองโรงพยาบาลพระนั่งเก้า